สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาผสมสีดำกันให้ดูนะคะ เพราะว่าบางคนก็แบบผสมสีแล้วทำไมมันไม่ดำบ้าง ทำไมมันออกสีเทา ทำไมมันไม่ดำสนิทเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการทำสีดำให้ดูนะคะ ว่าเราใส่อะไรลงไปบ้างนะคะ เราใช้สีแบบไหนนะคะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวครีมสดนะคะ เป็นนมสดนะคะ เป็นวิปปิ้งครีมตีนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราจะใช้นะคะ ก็จะมี สีดำนะคะ เป็นสีน้ำของวินเนอร์ทั่วไปนะนะคะ <coughs> เราก็ เทใส่ลงไปเลยค่ะ สักประมาณฝาครึ่งนะคะ เสร็จปุ๊บ เราก็ ผสม ให้เขาเข้ากันเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าเราใช้สี พวกสีวินเนอร์หรือสีน้ำอะค่ะ มันจะได้สีที่ไม่ค่อยดำเท่าไหร่ มันจะออกเป็นสีเทาๆอะค่ะ เราก็จะต้องหาตัวช่วยนะคะ ตัวช่วยของเราก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวผงชาโคนะคะ จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ที่เราจะเอามาเป็นนางเอกนะคะ ในการช่วยทำให้สีครีมของเรานะคะ เป็นสีดำ นะคะ เราก็กะปริมาณเอานะคะ ก็ ถ้าประมาณนี้ก็สักประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะกับอีกสัก ครึ่งช้อนก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ลองดูก่อนนะคะ ค่ะ เราก็ค่อยๆคนนะคะ อย่าคนแรงนะคะ เพราะว่าไม่งั้นนะคะ ตัวผงเขาจะฟุ้งนะคะ กระเด็นออกมานะคะ เพราะว่าเขาเป็น ผงนะคะ ผงชาโค ค่ะ ค่อยๆตะล่อมเขานะคะ นี่ค่ะ เราก็ค่อยๆผสมไปนะคะ ค่ะ ก็ค่อยๆเติมลงไปนะคะ ค่ะ แล้วก็ค่อยๆคนเหมือนเดิมนะคะ ระวังฝุ่นเขาจะคุ้งด้วย ค่อยแตะเขานะคะ ค่อยๆบี้เขานะคะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะเข้ากันนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะได้เป็นสีเข้มขึ้นประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็จะเอามาบีบ แต่ถ้าเราทิ้งไว้สักพักสีมันจะค่อยๆกลืน แล้วก็จะเป็นสีดำอะค่ะ ค่ะ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่ถุงบีบกันเลยนะคะ ถุงบีบก็ง่ายๆเลย แล้วก็ตัดตรงปลายนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ใส่ตัวล็อกที่ล็อกหัวบีบนะคะ ใส่ลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่หัวบีบนะคะ อันนี้จะเป็นหัวบีบเบอร์สองนะคะ แล้วก็หมุนล็อกค่ะ แล้วเราก็ตักตัวครีมที่เราผสมใส่ถุงบีบเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวสีเขาก็จะ ค่อยๆเข้มขึ้นเองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใยสไปเดอร์แมนนะคะ ที่เราทำก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ